สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันทิติรัตน์ศรีกันตราพรค่ะ รายการของเรานะคะออกอากาศทาง Variety Channel นะคะ เวลาดีๆอย่างนี้ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ผู้ชมคะในสภาพสังคมปัจจุบันที่รู้กันว่าความเครียดเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจากภัยสังคมปัญหาสังคมต่างๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าการจัดฮวงจุ้ยอย่างไรนะคะ สามารถคลายเครียดค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้รู้และก็ผู้เชี่ยวชาญฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะคะอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณกิฟต์สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอย่างเมื่อกี้คุณกิฟต์บอกว่า
ทุกวันนี้นะคะเครียดมาก
ในสภาวะต่างๆเนี่ยนะครับทำให้คนเราเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดเป็นอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ บางคนก็สติสตังเสียไปเลยนะคะยิ่งอากาศก็ร้อนด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับวันนี้หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการจัดฮวงจุ้ยอย่างไรไม่ให้เกิดสภาวะของความตึงเครียด ในสถานการณ์เนี่ยนะฮะคุณกิฟต์เข้าใจไหมปัจจุบันเนี่ยนะครับคนเราทำอะไรเนี่ยเกิดความเร่งรีบไปหมดนะฮะ
ค่ะคือกลัวว่าจะไม่ทันการ
ไม่ทัน ก็เกิดสภาวะเกี่ยวกับความตึงเครียดนะฮะเกิดแรงกดดันอะไรต่างๆแล้วก็บางคนเนี่ยนะครับไปทำงานไม่ทันรถลาก็ติดนะครับไปถึงนะครับเถ้าแก่ก็หักเงินเดือน
ไปสาย
เงินเดือนก็ยิ่งน้อยๆอยู่นะครับ <laughs> เนี่ยโดนหักไปแล้วมันจะเหลืออะไรนะครับ
คือถ้าคนที่มีฐานะหน่อยอาจจะเครียดน้อยกว่าหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่แต่สำหรับเนี่ยนะครับผู้ที่มีรายได้เนี่ย มากหน่อยนะครับหรือบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยมีเงินเยอะนะฮะหรือรายได้มากเนี่ยความตึงเครียดก็ไม่เกิดเสร็จแล้วถ้าความตึงเครียดก็ไม่เกิดมันก็เกิดความสบายใจร่างกายก็สุขสบาย
ค่ะ คือเขามีวิถีทางของเขาที่จะไปขจัดความเครียดไปนวดไปอะไรอย่างงี้ใช้ตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง อันนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยของแต่ละบุคคลนะแต่อย่างวันนี้ที่บอกว่าสภาวะต่างๆเนี่ยนะฮะที่ทำให้เราเครียดก็มีสาเหตุ
ค่ะ
จากความเป็นอยู่หรือสถานที่นะครับ
สภาพแวดล้อม
ภายในบ้าน
ค่ะ
แล้วคุณเคยสังเกตบ้างไหมว่านะครับการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยให้ถูกต้องเนี่ยสามารถนะครับสามารถที่จะลดสภาวะของความตึงเครียดได้
ค่ะ คือบางทีเรามองไปชัยภูมิรอบบ้านเราอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะก็มีส่วน
ใช่ ใช่ถูกต้อง นะฮะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออะไรนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ที่นอนหรือห้องนอนเนี่ยหรือโต๊ะทำงานนะฮะหรือสถานที่เราต้องนั่งทำงานอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดสภาวะนะฮะ ที่ทำให้เราเครียดได้ อย่างเช่นนะครับ ห้องนอนเนี่ยคุณเคยสังเกตบ้างไหมว่านะครับ ที่ที่เรานอนเนี่ยมันมีอะไรผิดปกตินะซึ่งหลังจากเรานอนไปแล้วเกิดสภาวะนะครับ ร่างกายเนี่ยเกิด ความไม่สมดุลเป็นเพราะว่าอะไรนะฮะคือมันจะเกิดอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยนะทั้งร้อนทั้งหนาว
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายเราก็จะเจ็บป่วยได้ง่าย
คือเหมือนไปวางของเกะกะเกินไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
นะฮะ ใช่ คนเราเนี่ยถ้าป่วยนะครับเนี่ยไม่รู้ก็ไม่ป่วย ถ้ารู้แล้วก็ต้องป่วยนะครับพอป่วยแล้วนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องหาวิธีการสังเกตนะฮะว่าที่ที่เรานอนเนี่ยใต้บนฝ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเรานอนอยู่ใต้ฝ้า
อืม ค่ะ
ครับมองไปบนเพดาน บังเอิญไปเจออะไร ไปเจอกับคานต้นใหญ่
อันนี้เป็นปัญหาหนักเลยใช่ไหม
นะฮะ เสร็จแล้วคานด้วยแล้วก็หลุมฝ้านะฮะเหมือนหลุมที่มันเป็นร่องลึกลงไป อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมลองดู
ค่ะ
คานเนี่ยนะครับ มันจะเกิดสภาวะอะไร สภาวะการผกผันของพลังงาน
อืม
ก็คือทำให้พลังงานเนี่ยเกิดความไม่สมบูรณ์นะฮะมันเป็นสาเหตุเนี่ยที่ทำให้ กระแสต่างๆเนี่ยที่ไหลเวียนอยู่ภายในห้องนั้นเนี่ยมันติดขัด ในเมื่อติดขัดแล้วมันก็จะก่อสภาวะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ไม่สมดุลกัน
คือมันจะส่งผลให้เราเจ็บป่วยไหมคะคนที่นอนเตียงนี้
ใช่ คือมันไม่สมดุลเป็นเกี่ยวกับลักษณะของฮวงจุ้ยแหละที่วันนี้ได้นำมาพูดกล่าวให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักสังเกตดีกว่าง่ายๆ และอย่างไฟที่หัวเตียงนี่เหมือนกันนะครับ คือไฟที่หัวเตียงเนี่ยเวลามีการส่องโดนศีรษะของเราเวลาเรานอนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสนามพลังแม่เหล็กของคนเราเนี่ยเวลานอนเนี่ยต้องการความนิ่งหรือความเงียบ
ค่ะ
แต่กระแสไฟหรือแม้แต่พวกเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเปิดไว้
คือมันเป็นการเคลื่อนไหวเหรอคะ
มันเป็นการนะฮะเหมือนกับทำลายสมาธิจิตของคนเราเวลาเราหลับนอนเพราะเวลาคนเรานอนเนี่ยคุณกิฟต์ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เราจะหลับลึกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคนไหนเนี่ยนอนลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่งนะครับเราจะนอนหลับสนิท
อย่างนี้เจ้าของเตียงอาจจะนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างงี้ต้องไปพึ่งยานอนหลับจริงๆปัญหามาจากฮวงจุ้ยนะคะ
ใช่เสร็จแล้ว เกิด ถูกต้องสภาวะนี่ไงฮะที่บอกว่านะฮะเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยมันไม่สมดุลทำให้เกิดพลังงานหยินชี่หยินนะฮะหยินคือพลังงานที่ไม่ดีไงฮะ
แปลว่าอะไรคะอาจารย์ ค่ะ
นะพลังงานที่ดีคือพลังงานหยาง ดังนั้นเนี่ยเราสมควรที่จะทำการป้องกัน
อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรที่จะหลีกเลี่ยงหาตำแหน่งใหม่ๆในการที่จะนอนมันจะเกิดสิ่งที่ดี
ก็คือกลับเตียงเลยนะคะ
ใช่ฮะ คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรียบนะครับเรียบพลังงานเดินได้สมบูรณ์ใช่ไหมฮะอันนี้พลังงานเดินไม่สมบูรณ์
ค่ะ กระท่อนกระแท่น
คือมันเดินแล้วมันตกหลุมลึกเข้าไป
ค่ะ
อะไรที่เรียบง่ายนะครับพลังงานขับเคลื่อนได้ดีพลังงานหยางชี่มันก็จะเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับบางคนบอกว่า อยากต้องการสวยๆนะครับ
อยากให้มีดีไซน์อะไรอย่างงี้
ผมบอกว่า ใช่ถ้าเรียบง่ายเนี่ยนะผมว่ารักษาง่ายกว่าบางครั้งฝุ่นหรืออะไรไปเกาะมันก็จะทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้
ค่ะ
นะฮะเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วย ในเมื่อนะครับถ้าเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ยมันก็เกิดความตึงเครียดนะฮะร่างกายถดถอยถดถอยเสร็จแล้วจะไปทำงานก็อารมณ์ก็ไม่แจ่มใส
ค่ะ
ดังนั้น
แล้วอย่างนี้วิธีแก้ไขก็คือเราต้องเปลี่ยนดีไซน์เลยนะ
คือถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับ สำหรับใต้หลุมฝ้าเนี่ยควรที่จะใช้ลูกคริสตัลบอลรู้จักคริสตัลบอลไหม
อืมค่ะอาจจะมีราคาหน่อยหรือเปล่าคริสตัล
ลูกกระจก เอ้ยถูกๆก็ได้ของแก้ไม่จำเป็นต้องของแพง
<chuckles> เอาเหรอคะ อ๋อค่ะ
ลูกละ10-20 บาทก็แก้ได้ไม่ใช่ว่าของถูกจะไม่ดีนะครับ
คือบางทีการแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสิ้นเปลือง
ใช่นะฮะคือคำ
ใช่ไหมคะ
โฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าของวิเศษของดีนะฮะมันไม่มีในโลกนี้ครับ
อืม
นะฮะมันขึ้นอยู่ที่คุณค่าของจิตใจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลุมฝ้าเราก็ติดลูกคริสตัลบอลไว้4มุม สำหรับบ้านที่มีอยู่แล้วนะครับแต่นะครับแต่บ้านที่กำลังจะสร้างพยายามให้มันเรียบไว้พลังงานมันจะได้เดินได้สมบูรณ์แบบ นะฮะปัญหาติดติดขัดขัดก็จะไม่เกิด
ค่ะ
เวลาคุณนอนเนี่ยนะครับอุณหภูมิในร่างกายมันก็ปกติ
ค่ะ
ไม่มากเกินไปน้อยเกินไปถ้าเกิดมันไม่สมดุลแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณเกิดปัญหาต่างๆยิ่งหลอดไฟถ้าส่องบนหัวนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนานวันเข้าเนี่ยคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคุณปวดหัวข้างเดียว อันนี้แหละฮะเป็นสาเหตุของโรคไมเกรนมันกำลังจะมาเยือนท่าน
อืมนำพาไปถึงเป็นไมเกรนได้เลยนะคะ
ใช่ ทีนี้โรคไมเกรนเนี่ยบางคนนะครับบอกว่าเอ๊ะเป็นที่กรรมพันธุ์ไม่ใช่ คุณบางครั้งขาดการสังเกตนะฮะ
ค่ะ
หัวนอนเนี่ยนะครับเตียงนอนมีไฟส่องถูกแม้แต่นะครับออฟฟิศหรือที่ทำงานเนี่ย มีไฟส่องถูกหัวตลอดเวลา
คือมันเป็นพลังงานความร้อนที่ทำให้
มันแปรสภาพได้
สะสมใช่ไหมคะ
มันแปรสภาพนะครับมันเป็นคลื่นทุกอย่างมันเป็นกระแสคลื่นหมดนะครับอย่างเงี้ยพลังงานของโทรศัพท์มือถือใช้นานๆสมองอาจจะเป็นมะเร็งเกิดเนื้องอก
มีเห็นคนเขาบอกว่าอย่าคุยนานเพราะว่ารังสีมันทำลายนะคะ
ใช่ อย่างที่ผมบอกนะฮะ มีลูกค้ารายหนึ่งอยู่สาย5นะครับขายเป็ดคุณสิริพงษ์เนี่ยรูปหล่อด้วยหนุ่มผมยาวนะครับอยู่บ้าน
หล่อด้วยเหรอคะอาจารย์ ค่ะ
หลังเดิมไอ้สัญญาณมือถือยี่ห้ออะไรก็ไม่ต้องไปพูดเขานะครับ
ค่ะ
มาปักไว้อยู่บนหลังคาเพราะว่าตัวเองพักอยู่ที่คอนโดเสร็จแล้วสร้างบ้านนี่กำลังจะเสร็จ พอขึ้นเสาเนี่ยหมาตัวน้อยๆที่เลี้ยงไว้ยังหงอยเลยมันยังป่วยเลย
มีเอฟเฟกต์ถึงหมาด้วย
โอ้โห คุณไม่รู้ว่ากระแสคลื่นเนี่ยนะครับของเสาเนี่ย
นะ
มันแรงขนาดไหน
คือไม่ใช่แค่กับมนุษย์เรานะคะกับสิ่งมีชีวิตในบ้านก็ยังได้รับผลกระทบ
ใช่ หมามันยังป่วยเสร็จแล้วคนนะไม่ป่วยได้ไงผมเลยให้เลิกไปวันที่2 สิงหาคมนะครับเป็นวันดีให้ย้ายเข้าย้ายเข้าก็ไหว้พระนะอะไรทำพิธีการต่างๆเอามาว่าต่อเรื่องนะครับฮวงจุ้ยสามารถ
ค่ะ อาจารย์คะเรียนถามนิดนึงอย่างคริสตัลบอลอย่างเงี้ยเราต้องเลือกสีไหมคะหรือว่ามันเป็นสีคริสตัลสีขาว
ครับ มันเป็นสีไอ้ลูกกระจกที่เขามาติด
อ๋อเหมือนสีอย่างนั้น
เวลาคุณเคยไปเทคไหมล่ะครับ
ค่ะ
ไปเทคนะ
ที่มันวับวับอันนั้นนะคะที่สร้างสีสันค่ะ
ใช่แต่ลูกเล็กๆก็พอนะครับให้ดู กระทัดรัดเพราะว่าอะไรเหมือนคนตัวใหญ่กินยาพาราเม็ดเล็กก็ยังหายไม่จำเป็นต้องเอาลูกใหญ่ๆโตๆเดี๋ยวเขาบอกว่าห้องนอนห้องนี้ต้องการแสงสี
เดี๋ยวจะกลายเป็นเทคไปนะคะ
ของเทค
จะนอนไม่หลับกันนะคะคุณผู้ชม
นะฮะเนี่ยคืออย่าให้ได้รับการรบกวนของพลังงานต่างๆที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายของคนเราก็ถือว่าสมบูรณ์แบบเสร็จแล้วอีกประการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดาวแห่งความเจ็บป่วยนะดาวแห่งความเจ็บป่วยคือดาวสองนะฮะดาวสองเนี่ยนะครับก็เรียกกือมึงกือมึงนะฮะภาษาจีนนะ
ค่ะ
อาจารย์ก็บางครั้งก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเพราะว่าคนที่ดูรายการฮวงจุ้ยเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนไทย
คนไทยนะคะ
นะครับเนี่ย
ไทยเชื้อสายจีนหรือเปล่า
แต่บางครั้งก็
ค่ะ
พูดสักนิดหน่อย